100ใบเรียงเลขนะครับเพื่อนๆ100ใบเรียงเลขนะครับโอเคเอาใหม่ใหม่100ใบเรียงเลขนะครับนี่นะครับ100ใบเรียงเลขทั่วไปก็ยัง 3,500 เหมือนเดิม confirm นะครับแต่นานๆนะครับจะมีอะไรแบบนี้เข้ามานะครับเพื่อนๆมีอะไรแบบนี้เข้ามานานๆทีหนึ่งนะครับก็สมควรกับราคานะครับ เลขนี้นะครับ เลขนี้นะครับ ไหนเอ่ยถ้าเดี๋ยวกลับไปหน่อย ใกล้แล้วนะครับ อีกใบหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับแหนบนี้นะครับ100ใบเรียงเลขนะครับเพื่อนๆ100ใบเรียงเลขนะครับมี802ใช่ไหมครับแล้วก็8อีก5ตัวแบบนี้นะครับแหนบละ 6,500 บาทนะครับ100ใบเรียงเลขนะครับเพื่อนๆที่ชอบเลขสวยนะครับเจอเลขแบบนี้ก็จะอดใจไม่ได้เลยนะครับสำหรับ0กับ8ก่อนนะครับ8หน้าแล้วครับ88หลัง5ตัวนะครับแหนบละนะครับ 6,000 นะครับ900 บาทนะครับส่วนเพื่อนๆที่ไม่ค่อยสนใจเลขนะครับ100ใบเรียงเลขนะครับ 3,500 เท่าเดิมครับ สวยมากๆทั้ง2แบบนะครับสำหรับไม่เล่นเลขและก็เล่นเลขนะครับ